สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลคะแนนการสอบตั๋วแลกเงินต่างประเทศนะคะ เหลือสาลินีนะ ถ้าจะสอบเมื่อไหร่แล้วก็แจ้งครูนะคะ เข้าไปที่ลิงก์สอบเสร็จแล้วก็แจ้งครูได้เลยเนาะ โอเค อ่ะ ผลคะแนนนะคะ ก็มาดูว่าใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะ ทีนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของผลคะแนนนะคะ จะเป็นหน้าผลคะแนน ใครได้เท่าไหร่ก็คือตามนี้เลยนะลูก เหลือสาลินีนะคะ เดี๋ยวสาลินีทำเสร็จแล้วครูจะเฉลยให้แล้วกันนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นใบงานนะคะ ให้หาอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของธนาคารที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็ให้บอกความหมายของอัตราซื้อและความหมายของอัตราขายว่ามันคืออะไรนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำในแอปพลิเคชันมือถือ ให้เราไปโหลดแอปโน้ตมาหรือบางคนอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ พอเราเข้าไปที่อัตราเงินตราต่างประเทศแล้ว เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะ เราก็ไปแคปหน้าจอนะคะ ให้ได้ทั้งหมดประมาณ สิบ สกุลเงินนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในแอปโน้ตนะคะ เราก็พิมพ์เพิ่มว่าความหมายของอัตราซื้อคืออะไร อัตราขายคืออะไร ลองไปศึกษาค้นคว้าดูนะคะ ส่งผ่าน Facebook เนาะ ทีนี้ของนักเรียนนะคะ ครูจะกำหนดเอาไว้ให้แล้วนะว่าใครได้ธนาคารอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ในธนาคารของแต่ละคนนะคะ ครูก็ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะ เราก็ไปค้นคว้าหาเพิ่มเติมนะคะ ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของหน้าธนาคารนั้นๆอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นของวรนุชละกันนะคะ เป็นธนาคารกสิกร พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นลิงก์เลยนะคะ ทีนี้วรนุชก็ต้องมาดูว่าโอเค ธนาคารกสิกรหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอยู่ตรงไหนนะคะ หนูก็ไปดูไปศึกษาดูนะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากรู้ก็เข้าไปดูได้เลยแต่ตรงนี้อ่าอัตราเงินตราต่างประเทศ เห็นไหมพอเราเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นสกุลเงินต่างๆ ทีนี้ถ้าดูทั้งหมดก็คลิกเข้าไปนะคะ ดูทั้งหมดง่ายนิดเดียวเนาะ เราก็จะเห็นนะคะ มันก็จะเป็นเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่ามันเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศบ้างนะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ ทีนี้อ่า currency นะคะ ก็คืออัตราปัจจุบัน ณ วันที่ ยี่สิบ สิงหาหกสี่ ก็คือวันนี้นี่เองเนาะ ให้หามาทั้งหมด สิบ สกุลเงินนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสกุลเงิน ยู เอส ดี นะคะ คือสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองเนาะ ถ้านักเรียนใช้แอปพลิเคชันมือถือคือแอปโน้ต แคปหน้าจอได้เลยให้ได้ สิบ สกุลเงินนะคะ แล้วก็เอาไปวางในแอปโน้ต แล้วก็พิมพ์ความหมายเพิ่มเติม ถ้าใครไม่ใช้มือถือก็ให้ทำใส่สมุดบัญชีนะคะ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะเป็น ยู เอส ดี ก็คือดอลลาร์ เอาอันที่หนึ่งเลยแล้วกันเนาะ จะเป็น Rate นะคะ Bank Rate นะคะ Bank Buying Rate นะคะ แล้วก็ Bank Selling Rate นะคะ ก็คืออัตราซื้อกับอัตราขายนะ หนูก็เอา ยู เอส ดี ตัวนี้นะคะ แล้วหนูก็เอาอัตราซื้ออัตราขายเลือกมาหนึ่งอัตรานะคะ อาจจะเอาเป็นอัตราการโอนเงินก็ได้ หรือว่าอัตรา Export ตั๋วเงินก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าเราเลือกอัตรา โอนเราก็ใส่ สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า เข้าไปนะคะ เวลาเราเขียนเราก็เขียนตัวนี้ลงไปแล้วก็ดอลลาร์ สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า ส่วนอัตราขาย rate ขายนะคะ ก็เป็นก็เป็น bank note นะคะ หรือหรือนะ เราจะเอาเป็นเช็คเป็นเงินโอนหรือเป็น draft ก็ได้ ให้เราเขียนบอกมาว่าหัวข้างบนเราจะเอาตรงไหนนะคะ มันมีความแตกต่างกันยังไง มันมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับประโยชน์ในการใช้นะคะ การโอนเงิน การทำตั๋วแลกเงิน หรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เราใส่หัวข้างบนมาได้เลยเนาะ อันที่สองอ่ะ ถ้าเราใช้ ยู เอส ดี ห้า ยี่สิบ เราก็ใส่ transfer สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า ก็ได้ ใส่ ที ที ก็คือการโอนตรงนี้ก็ได้ draft ทำเป็นเช็คทำเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็ใส่ไป สามสิบสามจุดสี่เก้า แค่นี้ง่ายๆนะคะ ทำทั้งหมด สิบ สกุลเงินนะคะ อันนี้เป็นคะแนนช่วยนะ เป็นคะแนนช่วยจากที่นักเรียนไม่ได้ส่งงานหรือส่งแล้วผิด หรือส่งล่าช้านะคะ เป็นคะแนนช่วยทำมาให้ส่งภายในวันนี้ไม่เกิน หกทุ่มนะคะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูก็จะมีให้ลิงก์ให้ แล้วครูก็จะมีตัวอย่างให้ด้วย ถ้าไม่ดูวิดีโอก็ไปดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ของธนาคาร ยู โอ บี ที่ครูทำให้นะคะ ประมาณนี้เลย ง่ายๆ นะ โอเค นะคะ อ่ะ